ทีนี้จะกลับมาสู่ในกระบวนการของการทำงานและ คือเข้าใจว่าในบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะ มีการแยกทีมทำงานออกจากกันระหว่าง ไอ อาร์ กับทางทีมที่ดูเรื่องของ sustainability อยากจะเรียนถามทางพี่มนทิพานิดนึงก่อนนะครับว่าในในการทำงานของ ไอ อาร์ พี ซี เองเนี่ย เรามีการสื่อสารยังไงที่จะทำให้คนของ ไอ อาร์ เนี่ยเข้าใจตรงกับคนที่อยู่ตรงตรงกลางในการวางแผนงานนะครับครับ
ค่ะก็จะมีทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะคะทางตรงก็คือ
ครับ
การประชุม management นะคะซึ่งจะเป็นการประชุมทุกวันจันทร์ทุกสัปดาห์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญเนี่ยจะเข้าสู่ที่ประชุมนี้แล้วก็จะมี ทั้ง ซี เอฟ โอ นะคะแล้วก็ทาง อี วี พี ที่ดูแล ไอ อาร์ เนี่ยจะอยู่ในห้องประชุมนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางธุรกิจทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะผ่านตรงสู่ ไอ อาร์ อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่ายืนยันแล้วจากจาก ซี อี โอ แล้วก็ Management นะคะ สำหรับข้อมูลอื่นๆเนี่ย จะเป็นถ้าถ้าในเชิงของการสื่อสารสู่คนภายนอกนะคะข้อมูลเหล่านี้เนี่ย ไอ อาร์ เนี่ยจะมีข้อมูลที่เป็น เป็นแพ็กเกจที่เป็นระบบสำหรับพูดกับนักลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า พี อาร์ จะเอาข้อมูลใดๆออกไปพูดกับ stakeholder อื่นๆไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่าชุมชน หรือว่าอาจจะเป็น stakeholder ที่เราไปจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ด้วยเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลทางธุรกิจนะคะก็จะต้องให้ ไอ อาร์ ดูก่อนหรือว่าจะออก press release ต่อสื่อมวลชนเนี่ย จะต้องให้ ไอ อาร์ เนี่ยดูด้วยว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่ ไอ อาร์ เนี่ยพูดกับนักลงทุนหรือว่าพูดกับผู้ถือหุ้นไปแล้วนะคะค่ะอันนี้เป็นเป็นจุดที่หนึ่งนะคะแต่ถ้าข้อมูลในเชิง ซี เอส อาร์ หรือว่า เอส ดี พวกนี้เนี่ย จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเรียกว่าสำนักบริหารความยั่งยืนที่เขาจะมีข้อมูลทางด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะคะทางด้านความปลอดภัยสิ่งแวดล้อม คิว ซี อะค่ะอันนี้ก็จะมีอีกกลุ่มงานหนึ่งที่จะดูข้อมูลเหล่านี้ซึ่งข้อมูลจะจะ เรียกว่า ผสานกันนะคะเวลาทำจะต้องบูรณาการซึ่งกันและกันนะคะ ไอ อาร์ อาจจะใช้ข้อมูลทางด้าน sustainability หรือว่าข้อมูลทางด้านเลขานุการบริษัทซึ่งเป็นข้อมูลมุมมองของกรรมการบริษัทเอามารวมกันนะคะจะมีการสอบถามซึ่งกันและกันในในการทำข้อมูลมาหนึ่งชุดนะคะอย่างเช่นข้อมูลสำหรับผู้ถือหุ้นการประชุม เอ จี เอ็ม อันนี้ก็จะต้องเป็นการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะค่ะ
จริงๆ ไอ อาร์ ต้องต้องเข้าไป involve กับ process ต่างๆ ด้วยนะครับ เพราะจริงๆ แล้ว message ที่สื่อออกไปเนี่ยไม่ว่าจะออกโดยฝ่ายใดก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วมันกลับมาถึงเราหมด
ใช่
ดังนั้นควรจะต้องเข้าไปดูแลว่าให้ message มันเป็น message เดียวกัน
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
นะครับ ในส่วนของทางปตสผครับไม่ทราบว่ากระบวนการเป็นใกล้เคียงกันไหมครับ
ก็ใกล้เคียงกันนะคะ ก็จริงๆแล้วของสผเองเนี่ยจะค่อนข้างฟอร์มเป็น committee ชัดเจนนะคะ จะมี เอส ดี Working Team ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีทุกปาร์ตี้ทั้ง เลขานุการเอง ทางฝั่งที่เป็น Environment Safety Health เอง แล้วก็มี ไอ อาร์ อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย Working Team เนี้ยค่ะก็จะแชร์ข้อมูลกันนะคะ แล้วก็จริงๆตัว ไอ อาร์ เองเนี่ยหน้าที่อีกอย่างหนึ่งที่เราเราเราคิดแล้วเราก็ทำนะคะ คือการเอา feedback จาก Investor เวลามีคนมาถามเรื่องนี้นี้นี้นะคะ เอากับเอา feed กลับไปในบริษัทใน เอส ดี Working Team ว่าเนี่ย นักลงทุนเนี่ยเป็นห่วงประเด็นเรื่องนี้ อยากให้เราเปิดเผยเรื่องนี้มากขึ้น เขาพูดถึง principle อันนี้เราไม่เคยได้ยินมาก่อน ช่วยบอกเราด้วยว่าคืออะไรอะไรเงี้ย เราจะได้เอาไปบอกต่อได้ ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็น two way เราก็เรียนรู้จากเขา เพราะว่ามันก็มีตัวย่อหลายอย่าง แล้วก็มีหลาย principle มากนะคะ
ใช่ใช่ครับ
คือ ไอ อาร์ เดี๋ยวนอกจากจะต้องดูว่า sales volume ขึ้นยังไงแล้วยังยังต้องดูเรื่องนี้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนรู้จากเขา แล้วก็ เอา feedback จากข้างนอกกลับมาให้ทางคนที่เป็น owner ที่เขาจัดการเรื่องนี้จริง ๆ ให้ทราบด้วย นะคะ ก็จะได้มี improvement ต่อไป
จริงๆแล้ว ไอ อาร์ เนี่ยมันคือ two way communication นะครับ หลายๆที่ที่เราไปเจอมักจะจะบอกอย่างเดียว แต่ไม่เอาข้อมูลที่คนข้างนอกเขาถามหรือคอมเมนต์กลับมาสู่ข้างในนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ที่ทาง พูดถึงตัวเรื่องของ ข้อมูลหรือคอมเมนต์คำถามที่เข้ามาเนี่ยมันมีตัวอย่างไหมครับ เช่นเรื่องอะไรที่เขาถามถามกลับเข้ามาครับ ที่เราเราเอามาใช้ feedback กลับไปให้ทางทางผู้ใหญ่รับทราบนะครับ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วมีมีมีหลายประเด็นนะนะคะ อย่างอ่าอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามันก็จะเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับธุรกิจไปนะคะ ว่าจริงๆเนี่ย เราควรมี policy ที่เปิดเผยเกี่ยวกับการ จัดการการขุดเจาะในน้ำลึก เพราะว่าการขุดเจาะในน้ำลึกเนี่ยมีความเสี่ยงสูง ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นกรณี บี พี เนี่ย
อ๋อ
ก็จะเกิดเหตุการณ์แล้วก็เกิดความเสียหายทั้งทางด้านชื่อเสียงและการเงินมากขึ้น คือเราควรจะเปิดเผยตรงนี้เพิ่มไหมว่าเราเนี่ยมีข้อมูลมี process ยังไงในการจัดการตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเนี่ยเหมือนมีคนมาช่วยดูอีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้เรามีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องคือจริงๆแล้วก็อาจจะมีคือมีอยู่ในบริษัทอะค่ะแต่ว่าเราไม่รู้นะคะ แต่ว่า ไอ อาร์ ก็คล้ายๆกับว่าต้องรู้ทุกเรื่อง
รู้ทุกเรื่องนะครับ <laughs> ทีนี้ พอพูดถึงประเด็นเรื่องของ เอส ดี เนี่ยผมว่าหนึ่งในบริษัทที่ทุกคนยอมรับกันว่ามีเรื่องนี้มาอย่างยาวนานและดีก็คือ เอส ซี จี นะครับผมอยากจะถามพี่นิดนึงเคล็ดลับนะครับว่าทาง เอส ซี จี ทำยังไงนะครับให้ทุกคนในใน เอส ซี จี อ่ะรู้สึกว่ามี ดี เอ็น เอ ของเรื่อง ซี เอส อาร์ เรื่อง ESG อยู่ในตัวเพราะถ้าท่านสัมผัสรู้สึกว่าทุกคนจะสามารถพูดได้เป็นเรื่องเดียวกันเข้าใจตรงกัน ในเรื่องนี้ครับ
นี่ก็ <laughs> มีมีหลายหลายมุมนะฮะ ก็คือนโยบาย เอส ดี มาจากบอร์ดนะฮะ แล้วก็บอร์ดก็ ให้โจทย์ให้กับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ โอ นะ ซี อี โอ นะฮะ รวมถึง ผู้จัดการธุรกิจหลัก นั่นก็คือปิโตรกระดาษหรือซีเมนต์หรือแผ่นก่อสร้างนะฮะ อันนี้คือถือว่าเป็น top down นะฮะ จากบอร์ดมาถึงผู้ใหญ่แล้วก็ลงมาถึงน้อง จะมีกระดาษก็คือที่เรียกว่าเป็น เอส ดี Champion นะก็คือเป็นพนักงานธรรมดานะที่ที่ช่วยสร้างกิจกรรม เพื่อ สร้าง awareness ของของ เอส ดี นะฮะ ถ้าถ้าดูจากมุมมองนี้ก็ถือว่าดีนะว่าว่าไม่ใช่การสั่งหรือ communication ก็คือเป็นการทำ เป็นเป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็น normal ในการปฏิบัติธุรกิจหรือ ชีวิตนะฮะนะฮะ นอกจากนั้นมันก็มีอย่างอื่นนะเช่น communication จากครอบคอมหรือนโยบายจากบุคคลกลางหรืออะไรนะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องต้องมีกิจกรรมระหว่างพนักงานกันเอง นะครับ อันนี้คือถือว่า internal นะฮะจริงๆเราเราก็มีอีกอีกอีก กิจกรรมที่เราพยายามทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะฮะก็คือว่า ทางทีม เอส ดี เนี่ยเขาก็ช่วยเผยแพร่เรื่องความรู้ของ เอส ดี ให้กับองค์กรอื่น ที่ที่อยู่ในตลาดนะฮะก็ก็ช่วย ช่วยองค์กรอื่น ถ้าถ้าท่านใดสนใจนะฮะก็ติดต่อผมได้แล้วผมจะติดต่อต่อไปให้กับแผนก เอส ดี ก็เหมือนกับตลาดนะฮะช่วยเผยแพร่เรื่องความรู้ของเรื่อง เอส ดี ครับ
ครับเป็นโอกาสดีนะครับจำชื่อคุณวัชระไว้นะครับถ้ามีอะไรก็ติดต่อได้เลยนะครับแล้วก็มาที่ GCAP บ้างนะครับเนื่องจากเข้าใจว่าบริษัทของพี่ยังไม่ได้มีคนเยอะมากนักแต่ว่าประเด็นคือจะมีคนอยู่ตามต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะในประเด็นเหล่านี้พี่มีวิธีการสื่อสารยังไงให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยเข้าใจในทิศทางเดียวกันครับ
ครับก็คล้ายๆกับทางพี่วัชระนะครับคือด้วยตัวนโยบายหรือแนวทางปฏิบัติเนี่ยก็จะมาจากบอร์ดก่อนนะครับคือจุดเริ่มแรกเนี่ยพอพอเราได้เรียนรู้เนี่ยนะครับเอ่อก็ต้องไป buy idea กับบอร์ดก่อนคือจุดเริ่มแรกนะฮะครับพอเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้ามาใหม่ๆเนี่ย เอ่อพอบอร์ดเขารู้เรา buy idea เขาให้เห็นถึงความสำคัญเนี่ยนะครับเขาก็จะเอ่อสั่งลงมาเป็นนโยบายนะครับว่าองค์กรเราเนี่ยนะครับต้อง มีความรับผิดชอบต่อลูกค้ามีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับต่อเศรษฐกิจและพวกนี้นะฮะก็จะกำหนดออกมาว่าทิศทางขององค์กรเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามีมุมมองเรื่องความสำเร็จของลูกค้าเดี๋ยวอาจจะเปิดผมผมดูอยู่สไลด์เดียวแต่เป็นเป็นเป็นรูปที่น่าจะสื่อสารให้ให้กับทุกท่านเนี่ยได้ได้ได้เห็นภาพได้ดีที่สุดนะครับ รูปล่างสุดเลยครับ รูปรูปที่เป็นสามสามเหลี่ยมเมื่อสักครู่ครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็อันอันล่างสุดเลยครับ ลงลงอีกครับคือพวกพวกนี้นี่เราเราพูดไปแล้วเมื่อเมื่อท่อนแรกที่ว่าเป็น ซี เอส บี เนี่ยครับเป็นรูปการ์ตูนเนี่ยครับ คือผมใช้ รูปนี้สื่อสารกับกับคนของผมนะครับคือเรามี concept อย่างที่บอกคือความสำเร็จของลูกค้าเนี่ย คือความสำเร็จของบริษัทอันนี้เป็นเป็นจุดตั้งต้นก่อนนะครับ ไอ้คำคิดคำพูดเนี้ยนะครับมันก็มาจากบอร์ดนะครับบอร์ดบอกว่าเอ๊ะเนี่ย เรามาดูแล้วการทำเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมของเราอะไรก็ตามนะครับมุมมองคือเอาลูกค้าเป็นจุดตั้งต้นก่อนแล้วก็ลงมาในด้านของนโยบายนะครับการสื่อสารเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งทั้งทั้งสองแบบนะครับคือทางทางตรงเนี่ยก็คือจะผ่านทางด้านการประชุมนะครับเราก็จะมี คณะเป็นคณะเจ้าหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับก็จะมาจากทุกทุกฝ่ายเลยนะครับทุกฝ่ายก็จะมาประชุมกันของผมคงอาจจะไม่ถี่แบบเป็นทุกสัปดาห์แต่ผมก็อาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งตามความจำเป็นกับเหมาะสมนะครับก็จะเรียกเข้ามาประชุมคือคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เอาเฮดมานะครับมาบอกว่าเนี่ย เรากำลังจะทำเรื่อง ซี เอส อาร์ นะนะครับก็ให้ความรู้ด้วยก่อนว่า in process กับ after process มันเป็นยังไงอันนี้เอาเอา head ก่อนนะครับพอ head ปุ๊บเนี่ยก็ให้เขาไปถ่ายทอดให้กับลูกน้องเขาที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้เป็นช่องทางที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเราก็เผยแพร่ผ่าน เป็นเราเราทำเป็นคล้ายๆเป็นเป็นวารสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ผ่านอีเมลธรรมดาของที่เราเรามีเนี่ยครับก็ส่งเมลไปว่าเนี่ย บริษัทมีนโยบายด้านนี้นะทุกคนก็ค่อยๆเรียนรู้คือเราใส่ไปหยอดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับเสร็จแล้วเชื่อว่าทุกองค์กรก็ต้องมีคือหมายความว่าเราจะจะมีพวกงานสัมมนาประจำปีอะไรพวกนี้นะครับเราก็ใช้เวทีนี้แหละนะครับเป็นเป็นการให้ความรู้เขานะครับก็อาจจะใช้เชิญวิทยากรจากข้างนอกที่มีความเชี่ยวชาญนะครับหรือก็คนของเราที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับก็มาถ่ายทอดนะครับให้กับคนในองค์กรเนี่ยได้รู้นะครับคือตอนนี้ GCAP มีคนทั้งหมดผมผมเรียกว่าน้องพี่มี ห้าพัน ของผมเนี่ยพนักงาน สามสิบแปด <laughs> บวกบอร์ดอีก เก้าคนนะครับที่ปรึกษาอีกสามรวมเสร็จผมไม่ถึงห้าสิบคนเลยรวม Messenger แล้วด้วยนะ <laughs> ผมของผมมีประมาณห้าสิบคนนะครับของผมก็เลยจะง่ายในเรื่องการสื่อสารเพราะว่าพอเราถ่ายทอดผ่านหัวหน้าไปปุ๊บหัวหน้าก็จะบอกทุกคนก็ได้รับอีเมลว่าเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับพอประจำปีปุ๊บทุกคนก็มา refresh อีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้ไปมันคืออะไรนะครับตอนนี้สิ่งที่น่าดีใจคือคนของผมเนี่ย เริ่มเริ่มคัดแยกได้นะครับคัดแยกได้ว่าอันนี้เป็น in process อันนี้เป็น after process ปีนี้ผมเอาแค่ step นี้ผมพอใจแล้ว นะครับเสร็จแล้วเนี่ย step ต่อไปที่เป็นนโยบายมาคือว่าพอทุกคนรู้แล้วว่าอันนี้ in process after process ต่อไปเนี่ยคนขององค์กรเนี่ยต้องคิดได้ต้องคิดได้ว่าจะพัฒนาอะไรขึ้นมาในเชิง in process นะครับคือ after process เนี่ยเราคงมันเลี่ยงไม่ได้หรอก ใช่ไหมฮะท่านเจ้าคุณเองอะไรก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยถ้าผอโรงเรียนก็มาหาเราอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้คือเราก็ต้องไอ้ไอ้ด้านของการการให้เนี่ยก็คงจะต้องให้แต่หลังๆเนี่ยเราเริ่มให้แบบว่าให้เขาให้เพื่อจะมีประโยชน์กับเขาด้วยนะครับคือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนมุมนะครับในส่วนขององค์กรเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาพนักงานว่าถ้าเกิดคุณมีแนวคิดอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของ ซี เอส อาร์ in process เนี่ยนะครับก็ให้เขาเสนอความคิดขึ้นมาอาจจะมีรางวัลหรืออาจจะมีอะไรให้นะครับคล้ายๆของของพี่ที่แบบเป็น เอส ดี Champion อะไรเงี้ยนะฮะคือบางบางครั้งเนี่ยเเราเองผู้บริหารอยู่ข้างบนเนี่ยอาจจะไม่เห็นปัญหาข้างล่างแต่คนข้างล่างเนี่ยเห็นปัญหาอันนี้คือเมื่อกี้จากบนลงล่างแล้วอันนี้จากล่างจะขึ้นบนนะครับในในใน ปีนี้นะครับหรือปีหน้าเนี่ยเราก็จะให้คนของเราเนี่ยเริ่มเสนอแนวคิดเนี่ยขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสื่อสารทั้งบนลงล่างและล่างขึ้นบนนะครับอันนี้คือเป็นเป็นแผนงานที่เราที่เราวางเอาไว้เรื่องการสื่อสารนะครับ
ได้ครับ ช่วงนี้จะเป็นการช่วงคำถามนะครับ ไม่ทราบมีใครอยากถามตรงๆไหมครับ ถ้าถ้ายังไม่มีผมมีคำถามมามีนะครับคำถามแรก น่าหนักใจเหมือนกัน ถามว่าถ้าผู้บริหาร ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่อง ESG หรือ ซี เอส อาร์ อะไรเนี่ย ในตัว ไอ อาร์ เอง จะทำอะไรได้บ้าง เราจะทำยังไงให้ผู้บริหารให้ความสำคัญครับ อันนี้ถามเปิดกว้างไม่ทราบมีพี่ท่านไหนพอจะแชร์มุมมองไหมครับว่าในมุมของ ไอ อาร์ เอง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในองค์กรที่ผู้บริหารไม่ได้ให้ความใส่ใจเรื่องเหล่านี้ ไอ อาร์ ทำอะไรทำอะไรได้บ้าง เราจะสื่อสารยังไงได้บ้าง ครับ
ก็ขอขออนุญาตแชร์เรื่องเรื่อง เรื่องประสบการณ์นะฮะคือเนื่องจากทาง เอส ซี จี ก็ก็มีมีหลายธุรกิจนะฮะแล้วจะมีหลายหลายประเด็นนะฮะ ว่าดีที่สุดนะฮะก็คือไปไปเจอกับปัญหาเอง นะฮะก็คือ พาพานายเนี่ยไป ไปเจอนักลงทุนที่ที่เขาถือว่านักลงทุนที่ถามคำถามที่ท้าทาย ในกรณีนี้อาจจะไปเจอนักลงทุนที่เน้นเรื่อง เอส ดี นะฮะแล้วเขาก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยการเป็น ไอ อาร์ เนี่ยมันไม่ง่ายถูกถามเยอะแล้วไม่มีคำตอบนะฮะ เขาเองก็จะได้เร่งเรื่องนโยบายเรื่อง เอส ดี หรือเปิดการเปิดเผยฮะนะฮะ เพราะว่าในโลกนี้คือทุกอย่างมันต้อง flow ใน information นะครับต้องมี buy in
ครับผมก็ถือเป็นแนวทางที่ดีนะครับ พานายออกไปเจอเลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เตรียมมันไว้ก่อนเลยว่าช่วยรบกวนถามเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะจริงๆมันมันมองว่ามันเป็นเรื่องของของ strategy นะครับมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนขององค์กรในระยะยาว ซึ่งทางอ่า fund manager หรือ analyst คงต้องถามอยู่แล้วนะครับ คำถามที่สองนะครับ ขอถามทาง PTTEP ครับ ถามว่า ESG disclosure หรือ เอส ดี report มีความสำคัญอย่างไรต่องานนักลงทุนสัมพันธ์ เมื่อกี้ก็คงตอบประเด็นนี้ไปบ้างแล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งบอกว่าและได้รับการตอบรับจากนักลงทุนอย่างไรบ้าง ครับ
ก็จริงๆ เอาที่จับต้องได้ก่อนเลยนะคะ ได้รับความตอบรับอย่างมากก็จะมีคนอีเมลมาใน ไอ อาร์ inbox ของบริษัทตลอดขอ report even hard hard copy ด้วยนะคะ เพราะว่าบางบางนักลงทุนบางท่านก็ไม่อยากดู soft ในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วข้อมูลนะคะ ข้อมูลในตัวตัว เอส ดี report เองเนี่ย ถ้าเป็น ไอ อาร์ ต้องต้องอ่านนะคะ มันมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่จริง ๆ เนี่ย ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ ๆ เนี่ย เราอาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างในหมดเนี่ย ใน เอส ดี report เนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถ จำแล้วเวลาเราเจอลูกค้าเนี่ยถึงถึงแม้เขาไม่ได้ถามเรื่องนั้น เราอาจจะเสริมเติมไปเป็น plus อะไรให้กับนักลงทุนตอนที่เราไปเจอใน meeting เขาอะไรก็ได้ แล้วก็อาจจะบอกว่าเออเรามีข้อมูลนี้เปิดเผยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ ไอ อาร์ ทำคือทุกคนที่เข้ามาถามเราเกี่ยวกับเรื่อง เอส ดี นะคะ พอเรา launch ตัว เอส ดี report ใหม่เพิ่งซึ่งวันนี้เพิ่งเพิ่ง launch ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะของปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะ keep record ของคนพวกนี้ไว้ที่เคยถามที่เคยติดต่อเรา แล้วเราก็จะบอกว่าเออเรา launch แล้วนะอยู่ตรงนี้นะไปหาดูได้ก็คือเป็นการ proactive อย่างหนึ่ง เก็บ list ลูกค้าไว้ว่าคนไหนสนใจเราเรื่องนี้เรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็น retail หรือเป็น foreign หรือว่าเป็น ลูกค้า เป็น fund manager ก็ตามค่ะ
ที่ผ่านมาครับ record มันโชว์ว่ายังไงครับว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่สนใจเรื่องเหล่านี้มากที่สุดครับ
คือ ถ้าให้พูดจริงๆนะคะ กลุ่มที่สนใจและลึกที่สุดอะค่ะคือกลุ่มที่เป็น consulting firm ที่เขา ทำหน้าที่ผลิตตัว report ที่รวบรวมของทุกๆบริษัทนะคะว่าว่ามี ESG ยังไงที่เขา compare กลุ่มนี้ค่ะจะสนใจเป็นเป็นหลักและจะสนใจในรายละเอียด เพราะว่าเขาต้องเอาเราไป compare กับ peers ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างอย่างปตทสผเนี่ยใน free float เนี่ยสองในสามเนี่ยถือโดยนักลงทุนสถาบันต่างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเราเนี่ยเวลาถูกเอาไปเลือกว่าจะลงทุนหรือเปล่าเนี่ยเขาก็จะไป compare กับบริษัท oil and gas ในประเทศจีน บริษัท oil and gas ในประเทศต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องประเมิน ESG เทียบกับ peers นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้ค่ะที่จะลงลึกที่สุด
ซึ่งกองเหล่านี้ ESG เป็น factor สำคัญในการเลือกหุ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อได้ครับผม คำถามต่อมานะครับ ถามทางพี่วัชระครับ ถามว่าการดำเนินงานด้าน ESG ของ เอส ซี จี มีผลต่อ intangible asset อย่างไร นะครับ และมีความสำคัญต่องาน ไอ อาร์ อย่างไร มีสองคำถามนะครับคำถามแรกต่อ intangible asset กับคำถามหนึ่งต่องาน ไอ อาร์ ครับ
ยังไงนะไม่ไม่เข้าใจ <laughs> โทษ
In เข้าใจว่าความหมายคงคือทำ ESG แล้วเนี่ยมันช่วยให้ sub intangible asset ของเราอ่ะมันดีขึ้นอย่างไร มันเพิ่ม value add ให้ intangible asset ไหมอย่างไรครับ เพราะว่าเข้าใจว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องของ human capital เนี่ยก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ เอส ซี จี อะครับ ครับ
ว่า เอส ซี จี เนี่ยมันมันมีอ่าอ่า S หลายรูปแบบนะฮะ tangible กับ intangible ส่วนที่ intangible เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องแบรนด์เรื่องเรื่องภาพลักษณ์ของเครือนะฮะซึ่งในแง่ภาพลักษณ์ของเครือเนี่ยผมว่าไม่ว่าจะเป็น ไอ อาร์ แค่นั้นนะฮะคือทุกคนเนี่ยเป็นเป็น ambassador ที่ที่เครือเนี่ย เอส ซี จี เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น brand ambassador ซึ่งก็ถือว่าทุกคนเป็น brand ambassador ในแง่ ไอ อาร์ เนี่ย ambassador ที่เราก็เป็น ambassador หนึ่งนี้นะฮะคือ audience ของเราก็คือนักลงทุนนะฮะทีนี้เวลาคุยนักลงทุนแล้วเนี่ย เราต้องตอบทุกอย่างได้ที่ที่อยู่ใน ใน รูปแบบของ งบนะ society environment ทุกอย่างที่อยู่ใน ดี เจ เอส ไอ เนี่ยฮะเมื่อกี้ไม่ได้เล่าให้ฟังนะฮะคือ ในการ submit เรื่อง ดี เจ เอส ไอ ทุกทุกเดือน July เนี่ยฮะทาง ไอ อาร์ ต้องต้อง proofread นะฮะ proofread เพราะว่า มีสองประเด็นหนึ่งก็คือว่าเพื่อมี consistency เพราะว่าคนที่อ่านเนี่ย ก็คือเป็นนักลงทุนใช่ไหมฮะก็คือเราส่งไปให้แซม แซมก็คือให้ ranking แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าเขาก็คือนักลงทุน ไอ อาร์ สำคัญก็คือว่าเราต้อง proofread ว่า message มันมี consistency หรือเปล่า จากการที่เรา proofread แล้วเนี่ย มันจะกลับมาหาเราว่าเวลาถูกถามเราจะได้รู้ประเด็นของเรื่อง ดี เจ เอส ไอ นะฮะ ก็ สองประเด็น
ครับก็คือ มีผลต่อทั้งตัว intangible asset ของเราเอง แล้วก็มีผลต่อความงานใน ไอ อาร์ นะครับ ไม่ทราบท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ หรืออยากกลับบ้านแล้ว อย่างนั้นในในช่วงสุดท้ายแล้วก็อย่างรบกวนพี่วชาอีกครั้งได้ไหมครับออยากจะ ช่วยให้กำลังใจหรือฝากคำแนะนำอะไรก็ได้ให้กับทาง ไอ อาร์ ว่าจริงๆแล้วเรื่อง ESG เนี่ย มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วมีเทคนิคยังไงไหมที่จะช่วยให้ คน ไอ อาร์ เข้าใจงาน ESG ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ก็มันเอ่อ มันก็เป็นเป็นเป็นเทรนด์ของของโลกนี้นะฮะเรื่อง ESG หรือ ดี เจ เอส ไอ หรือ เอส อาร์ ไอ นะฮะคือ มันเป็นการพัฒนาการเปิดเผยข้อมูลนะครับ ในฐานะที่เป็น ไอ อาร์ เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบนะเรื่อง peers หรือเรื่อง ดี เจ เอส ไอ นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็พร้อมที่จะช่วยนะฮะบอกอีกครั้งนะฮะคือถ้าใครมี โฆษณา
ผมผมสมัครก่อนเลย
ถ้าใครสนใจนะฮะคือแผนก เอส ดี ของเราเนี่ยซึ่งช่วยช่วยบริษัทจดทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันสิบ เนี่ย ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อให้ผมได้แล้วผมก็จะประสานให้กับแผนก เอส ดี แล้วเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ไปไปช่วยอธิบายเรื่อง เอส ดี Report โดยโดยไม่มี ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับ
อันนี้ช่วยเหลือบจทุกแห่งได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ช่วยได้หมดครับ
อ๋อครับผมก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของการทำงานเพื่อสังคมของเรานะครับก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วก็ผมขอขอบพระคุณทางท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาวันนี้ครับขอบคุณมากครับผมครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์สละเวลาก็เดินทางมาไกลนิดนึงนะครับแล้วก็ก่อนกลับรบกวนช่วยตอบสอบถามนิดนึงเพื่ออันนี้ก็เป็น two way เหมือนกันเราเราจัดงานไปแล้วก็อยากได้ feedback ว่างานเป็นประโยชน์ไหมแล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากให้เราช่วยเหลือนะครับก็ยินดีนะครับผมเราจะได้พัฒนางานของเราต่อไปในอนาคตครับแล้วก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณมากครับ ครับ